บ้านไหนที่มีปัญหาน้องหมาขนร่วงนะคะ น้องหมาผิวแพ้ง่ายกลิ่นตัวเหม็นอับนะคะ อาบเท่าไหร่ก็ไม่หอมนะคะ อาบได้วันสองวันกลิ่นตัวก็กลับมาเหม็นอีกแล้ว แนะนำแชมพูตัวนี้เลยค่ะ แชมพูสูตรแตงกวาน้ำนมข้าวนะคะ ลดขนร่วงอ่อนโยนเหมาะสำหรับน้องหมาทุกวัยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหมาแก่เลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้เทลงบนตัวน้องได้เลย ที่เห็นฟองน้อยอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเพิ่มฟองค่ะ แล้วก็อาบถูแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ ตัวนี้ปราศจากสาร เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส นะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน หลังใช้แล้วเนี่ยขนนุ่มจากสารสกัดธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาน้ำนมข้าว วิตามิน บี ห้า นะคะ บำรุงขั้นสุดจริงๆค่ะ หมาแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกสายพันธุ์เลย ถามว่าน้องแมวใช้ได้ไหม น้องแมวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line at TheLord Shop หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม หก หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ